สวัสดีครับ วันนี้ทาง BaNANA จะมารีวิวเครื่องสำรองไฟ APC UPS รุ่น BX หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ LI-MS เป็นเครื่องสำรองไฟที่จะช่วยปกป้องอุปกรณ์ไฟฟ้าของเพื่อนๆจากการไฟตกไฟกระชาก เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์จำเป็นสำหรับคนใช้คอมพิวเตอร์ หรือจะเป็นการใช้งานที่จำเป็นต้องใช้ไฟฟ้าอย่างสม่ำเสมอ ต้องมีให้ได้ครับ ตัวเครื่องด้านหน้า ในส่วนของด้านหน้าตัวเครื่องก็จะประกอบไปด้วยไฟที่ระบุออนไลน์ นั่นก็คือไฟบ่งบอกการปิดเปิดเครื่อง ถัดลงมาก็จะเจอกับไฟที่ระบุว่า Replace Battery ซึ่งไฟทั้งสองดวงทำหน้าที่แจ้งเตือนสถานะแบตเตอรี่ และการทำงานของตัวเครื่อง และถัดลงมาก็จะเจอกับปุ่มเปิดปิดตัวเครื่อง ข้างล่างสุดก็จะเจอกับโลโก้ที่โดดเด่นเป็นสง่าอยู่นั่นเอง มาถึงด้านข้างซ้ายข้างขวาและด้านบนของตัวเครื่อง ได้มีการออกแบบมาให้เป็นช่องๆ เพื่อจะได้ทำการระบายความร้อนจากตัวเครื่องออกมาภายนอกได้สะดวก และยืดอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ เนื่องจากสามารถระบายความร้อนได้ดีนั่นเอง ด้านหลังเครื่อง ในส่วนของด้านหลังตัวเครื่อง ไล่มาจากด้านบนสุดก็จะเจอสิ่งที่คล้ายๆกับปลั๊กไฟสีเหลืองกันก่อนเลยครับ นั่นก็คือตัวขั้วต่อแบตเตอรี่ภายนอก ถัดลงมาปุ่มกลมๆตรงกลาง เป็นปุ่ม Circuit Breaker ซึ่งเป็นตัวตัดไฟอัตโนมัติเมื่อไฟเกิน และช่วยรีเซ็ตเครื่องเพื่อสามารถใช้งานได้ต่อ ถัดมาก็จะเจอกับช่องสำรองไฟและป้องกันไฟกระชากถึง หก ช่อง เพื่อรองรับอุปกรณ์ไฟฟ้าได้ทุกชนิดจากทั่วโลก มาสรุปคุณสมบัติเด่นๆกันดีกว่า หนึ่ง อายุการใช้งานยาวนานสำรองไฟได้นานสูงสุด ยี่สิบแปด นาที สอง เป็นมาตรฐานการผลิตที่ดีเยี่ยม และเป็นเทคโนโลยีจากประเทศสหรัฐอเมริกา สาม การรับประกันสินค้ายาวนาน สอง ปี หากเครื่องเสียไม่ซ่อมแต่เปลี่ยนให้เลย สี่ อุ่นใจและมั่นใจได้ว่าทำงานได้อย่างต่อเนื่อง ไม่มีสะดุดช่วยปกป้องอุปกรณ์ไฟฟ้าที่คุณรักได้หลากหลาย ทั้งคอมพิวเตอร์ เครื่องปริ้น เครื่องสแกน กล้องวงจรปิด เครื่องเสียง โฮมเธียเตอร์ หรืออุปกรณ์ที่สำคัญสำคัญ อย่างคอมพิวเตอร์ที่ใช้สำหรับขุดบิตคอยน์เล่นเกมออนไลน์ รวมถึงตู้ปลา ตู้แช่ไวน์อีกด้วย ห้า มีศูนย์บริการลูกค้าสัมพันธ์ My Schneider Application ที่ช่วยให้เข้าถึงข้อมูลสินค้าได้ทุกที่ ทุกเวลา อีกทั้งยังมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้ความช่วยเหลือ หรือตอบข้อสงสัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสามารถช้อปปิ้งเครื่องสำรองไฟได้ที่ BaNANA ทุกสาขา หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ Banana Store เลยครับ